กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับมาอยู่ช่อง ไอ พี หนึ่งสองห้าศูนย์กันแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาลง Hard Rose ให้ดูนะครับผมเป็นดันที่เพิ่งเอามาใหม่นะครับผมเป็นดันแดงเลยนะครับผมก็ถามว่าโหดไหมผมรู้สึกเฉยๆนะ ไม่ได้มีอะไรโหดมากมายนะครับ ถ้าเรารู้รู้แบบ skill ว่ามอนมันจะใส่อะไรมา เราก็จะหลบได้ง่าย ๆเลย ส่วนใหญ่ตอนที่ผมลงให้ดู ยี่สิบ รอบตอนที่ใน stream อะไรเงี้ย ผมจะไม่ค่อยโดน E ของบอสเท่าไหร่ ถ้าลูกน้องบอสมันไม่ใส่ skill มาให้เราติดมึนหรือว่าเราโดนถีบโดนเตะอะไรเงี้ย เราก็ผมก็กด Q หลบมันได้ตลอดเลยนะครับสำหรับ Hard Rose นะครับ เฉยๆมากนะครับ อืม แล้วส่วนลูกน้องบอสระหว่างทางก็ตั้งแต่ stage ที่สี่เราจะเจอตัวกัน E ตลอดเลยครับ ตั้งแต่ stage ที่สี่ขึ้นไปจนไปถึง stage ที่แปด เก้าเนี่ย ก็คือเราจะเจอตัวกัน E ทุกตัวเลยครับ ตรงนี้แหละ อาจจะแบบคนบางคนอาจจะรำคาญนิดนึง แต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วง เพราะว่ามอนมันเฉยๆครับ ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ แต่ว่าถ้าพลาดท่าโดน E มาเนี่ย อาจจะแตกได้เลยนะทีเดียวนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูตัดกันของผมก็เหมือนเดิมทุกอย่างนะ มาดูกันเหมือนเดิมนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากครับผมไม่ได้เพิ่มเติมอะไรมานะครับผมตัดเหมือนเดิม crit rate เจ็ดสิบห้าจุดห้า แล้วก็ crit damage หนึ่งร้อยสี่สิบเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะครับผมว่าวันนี้เราไม่ได้ทำของมาเพิ่มเลย ดูดิว่าเราจะลงไหวหรือเปล่านะครับผมไปลุยเลยครับผม มา stage แรกครับผมให้ทุกคนอ่าวิ่งไปดีธรรมดาครับผม damage ขาดช่างมันนะครับไม่ต้องไปซีเรียสแล้วก็ใส่มันเลย ให้เร็วที่สุดนะครับ ให้จิ้มมันไปก่อนให้เร็วที่สุด จะลงดีก็ได้แล้วแต่ท่านนะครับ เอาให้มันแบบพุ่งไปหาตัวมันเร็วที่สุดนะครับ ตรงนี้ก็ให้เอ่อถ้าเป็นจังหวะนี้ก็ม้วนไปนิดนึงแล้วก็ E ครับ อาจจะพลาดนิดนึงเพราะว่าผมไม่ได้กะระยะเป๊ะๆเมื่อกี้นี้นะครับ ก็อาจจะเสียเวลานิดนึงนะครับ จบอยู่ประมาณสักหนึ่งนาทีสามสิบวิ เอ้ยไม่ใช่ดิ ประมาณสองนาที ไม่ได้ประมาณสองนาทีได้ครับ เร็วสุดที่ผมเคยทำได้อย่างนั้นหรอ ประมาณเท่าไหร่วะ ประมาณสักหนึ่งนาทีสี่สิบวิ น่าจะประมาณนี้ ถ้าจำไม่ผิดนะ อืม เพราะว่าก็ผ่านมาหลายวันไม่ได้ stream เอ้ยไม่ไม่ใช่ว่าไม่ stream ไม่ ไม่ได้ลงรถมาประมาณวันสองวันเนี่ยแหละ พูดพูดติดติดขัดหน่อยนะคนดูเพราะว่าผมไอ้นี่ มันช่วงประมาณตีสามคือมันประมาณตีสามผมก็แบบยังสมองเบลอๆอยู่ในตอนนี้ ปกติก็เออเอออยู่แล้วด้วยนะฮะ พูดอะไรผิดต้องขออภัยไอ้ตัวเนี้ย ถ้าโดนมันกระโดดขึ้นไปข้างบนอ่ะ ถ้ามัน E กระโดดขึ้นไปข้างบนอ่ะ แตกได้ง่ายๆเลยนะครับ เหมือนดัน Hard Rose เนี่ย ข้อดีของมันอ่ะคือของตกเยอะ นะครับ by X เนี่ยตอบตกแบบบึ้มบั้มเลยนะครับเห็นไหมจังหวะคือเล่นตามผมได้เลยนะครับเล่นตามผมได้เลยนะครับผมอาจจะไม่ได้พูดนะ ไม่ได้พูดจังหวะว่าเราต้องทำยังไงนะอะไรอย่างนี้เพื่อนๆก็ดูผมได้เลยในคลิปนี้นะครับอันนี้ก็ถอยหลังไปหน่อยแล้วก็ E นะครับเพื่อไม่ให้มัน จับว่าเรากด E นะครับผมคือถ้าเพื่อนๆรู้ว่าถ้าเราลงดันแดงอ่ะเวลาเรากด E อ่ะมอนถ้ามันจับทิศทางเราได้มันจะไอ้นี่นะอันนี้สามารถกด E ได้เลย กด E เฉียงลงมาข้างล่างยิ่งได้ยิ่งดีครับเพราะว่ามันจะได้โดนการันตีว่าโดนไงเผื่อบางทีมันไม่โดนเราก็เดินถอยมาแล้วปุ๊บแล้วก็เราก็ลงดี ง่ายๆเลยตานี้รู้สึกว่าง่ายมากนะครับนี่จบหนึ่งนาที หนึ่งนาทียี่สิบวินะครับผม stage นี้นะก็ stage ต่อไปก็คือ stage บอสแล้วนะครับไม่มีอะไรมากนะครับเล่นง่ายลื่นๆนะครับ เราเล่นให้ดูตาหนึ่ง อธิบายให้ดูง่ายๆเลยลื่นๆเลยนะครับ ไม่มีอะไรมากมายครับผมบอส โรสเฉยๆมากนะครับ แต่ทีมงานดูก็ไม่ต้องไปปรับมันนะ <laughs> เพราะว่าผมอาจจะเชี่ยวชาญนิดนึงเรื่องดันแดงแต่คนที่เขาลงไม่เป็นเลยหรือว่าไม่ได้เชี่ยวชาญอ่ะเขาอาจจะลงยาก เตะ จะจะเตะหนึ่งทีซะหน่อยไม่ทัน เนี่ยลูกน้องบอสไอตัวเนี้ยอาจจะรำคาญนิดหน่อยแต่ไม่รำคาญมากนะครับ ก็จบครับแค่นี้เองไม่ยากครับ ไม่มีอะไรยากสำหรับดัน Hard Rose คือง่ายมากนะครับถ้าเราลงเป็นแป๊บเดียวนะครับ คือไม่ต้องบอกว่าลงเป็นต้องบอกว่าเออถ้าเราไม่ไปเก่งมันหรือว่าแบบเอ้ยเฮียเราจะลงไหวหรือเปล่าอะไรเงี้ย คือแบบกังวลกับตัวเองอ่ะอย่าไปกังวลอย่าไปเก่งอะไรครับลงแบบชิวๆไปเลยผมว่าทุกคนลงได้นะครับ คล้ายๆเหมือนดัน Hard เอ่อ Hard Harem เลย แต่ถ้าเทียบกับ Hard Harem ผมมองว่า Hard Harem อาจจะง่ายกว่า Rose นะครับ อืมกว่าอาจจะง่ายกว่า Rose เยอะเลย เพราะ Rose มันมีตัวการ E ตั้งแต่ stage ที่สี่ขึ้นไปมันดูโกงไปนิดนึงนะ มันแอบโกงไปนิดนึงครับ เออ นี่ก็มีในนี้ด้วยนะไอ้ Hard Rose เนี่ยเจอในนี้ด้วยนะครับ อืมแต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่า Hard Rose เฉยๆมากนะครับ แล้วก็วิ่งเตะไป นะครับ แล้วก็ได้ข่าวว่าเออแล้วมีข่าวหนึ่งนะครับคือตัวทองเนี่ยมันถูกปรับเข้ามา โหดขึ้นกว่าเดิมนะเพื่อนๆโหดขึ้นกว่าเดิมนะครับ โหดขึ้นกว่าเดิมเอ้ยไม่ใช่เชิงโหดต้องพูดว่าเลือดมันเยอะขึ้นกว่าเดิมอ้าวเวรกรรม โดนก็ให้ อืม เลือดมันเยอะขึ้นกว่าเดิมครับ ดัน เอ้ยเอ้ยไม่ใช่ดัน โอ้พูดอะไรไปมั่วแล้วเนี่ย ตัวทองครับ ตัวทอง คือเลือดมันเพิ่มเยอะขึ้นกว่าเดิม แต่ผมไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นเพิ่ม def หรือว่าเพิ่มเลือด ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้สังเกตมัน เพราะว่าไม่ค่อยได้เจอ พูดตรงๆเลยไม่ค่อยได้เจอตัวทองอ่ะ อืม ก็เลยยังยังไม่ได้สังเกตว่าสรุปแล้วเนี่ยเขาเพิ่มเป็น def เข้ามา ให้มันถึกขึ้นมา หรือว่าทำให้เลือดมันเยอะขึ้นกว่าเดิม วิธีการดูนะครับ ก็คือให้เราเตะ แล้วก็เอาไปเทียบกับตอนที่เราตอนที่มันยังไม่มีอัพ patch เข้ามา ไปเทียบดูปกติผมจะเตะเตะตัวทองอ่ะเข้าทีละดอกละหกหมื่นใช่ไหม ถ้าสมมุติว่าเขาปรับเป็น def เข้ามา ถ้าถ้าตัวทองนะ ปรับเป็น def เข้ามา เราจะสังเกตง่ายมาก เวลาเตะบอสบอสทองปุ๊บเนี่ย เราจะเตะเบาลง อย่างเช่นจากหกหมื่นอาจจะเหลือห้าหมื่นเจ็ด ห้าหมื่นสองอะไรอย่างเงี้ย แสดงว่าเขาปรับ def เข้ามา แต่ถ้าเพิ่มเลือดเข้ามา จะเป็นการแบบ อ่า ยังไง จะเป็นการแบบเตะเข้าไปปุ๊บเนี่ย เตะเท่าเดิม เตะแบบเข้าหกหมื่นเท่าเดิมเลย อันนี้คือเทียบกับตัดของผมพอนะ แล้วก็ไปเทียบ แล้วเพื่อนๆก็ไปเทียบตัดกับตัวเองว่า เอ้ย แต่ก่อนนี้เราเตะเข้าเท่าไหร่ แล้วตอนนี้เราเตะเข้าเท่าไหร่ จะดูอย่างนี้ วิธีดูก็คือดูอย่างนี้เลยนะครับ ก็คือถ้าสมมุติว่าเราเตะเท่าเดิม เตะไอ้บอสทองเนี่ยเข้าเท่าเดิมเลยหกหมื่นเหมือนเดิมสมมุตินะ เป็นตัดแบบผมหกหมื่นเท่าเดิมปุ๊บเนี่ย เตะเข้าไปหกหมื่นเท่าเดิมแล้วมันไม่ตายเนี่ยแสดงว่าเขาเพิ่มเลือด วิธีดูคือดูอย่างนี้เลยนะครับสำหรับตัวทองผมยังไม่ได้ไปดูนะว่ามันยังไงนะครับ ยังไม่ได้มีคลิปคลิปเปิดให้ดูด้วยอะไรเงี้ยเออโอเค ทุกคนก็ประมาณนี้สำหรับดัน Hard Rose นะ ก็ลงไม่ยากนะครับผมง่ายๆนะครับผม ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับบ๊ายบายครับจุ๊บๆ